ฮัลโหล ตอนนี้กำลังจะมาถ่ายรูปกัน ถ่ายไปนานแล้ว <laughs>
เฮ้ยนี่น่านั่งกันทุกคน
เฮ้ยแฟนกุช
คน
เลยนะ
ชี่
นี่นี่คือน้องกระต่ายที่โดนหมาคาบไปเมื่อกี้ น้องกระต่าย <laughs>
เฮ้ยให้พี่เขาถ่ายให้แม่นั่งกันทุกตอเลย
อาบุ้งซูม ซูม
รักยุน
รัก รักวอค่ะ เออ มันแดดกำลัง เอ้ย แสงอ่ะ กำลังดีเลยอ่ะ จือถ่ายกูมั่ง
เอาไปชาร์จแบตก่อนมามา
อ๋อ น้องทรายค่ะ อนาคต
เฮ้ยมันมีกระป๋องไฟ
แฟนวอลค่ะ
อะไรก็แฟนบอกเฮ้ยจะถ่ายอะ
โอ้ยจะเท้า
ไม่ใช่ราชินีช้างเหรอ
ราชินีช้างค่ะส่งเข้าประกวด
น้ำหนักไม่ถึง
อีก อีกสองปีขุนน้ำหนักก็จะถึงแล้ว
ปิด
มันถ่ายอันเลย
แต่แน่แน่แน่
เฮ้ยถ่ายได้
แน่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 วิดีโอหรือเปล่าวิ
<laughs>
เสียงยังหวานมากเวลาลงวิดีโอ
ว วิว
ไม่ทำไมฉันกิน
ค่ะ
วิว
บุ้งมาทำบุต้าเร็ว
กูว่าของมึงต้องดูไม่รู้เรื่องแน่เลยถ่ายออกมาถึง
เออ มึงหมุนเร็วอีตาย
ถึงก็ปวดหัว
เร็ว
เจอ
เดอะเดอะแบร์วิดโปรเจกต์
อ่านปากของฉันนะ
อ่านปากของฉันนะ เอา มึงจะทำอะไรกู
อ่าลืมไป
เจอฟันเสียเลย
เออ เออสวยหน่อย
มันจะถ่ายวิดีโอหรือถ่ายอะไร
ทำไมย่อลงมาย่อย่อ
ย่อไหนย่อไหน ไม่เห็นหัวช้าง อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ อยู่ในปาร์ตี้
โอ้ยช้างดิ
เออ
ปัดแหลก
ทุเรศ ก็นู่นเลยกินกระต่ายเลย
ดู
ซูมไฟ
เจมเอ็กเจมเอ็ก
<laughs> เสียเซลล พอเหอะ ถ่ายรูป